สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ขับรถผ่านตลาดได้ เมนูเมี่ยงปลาเผามา1ชุดนะครับมาเดี๋ยวเราจะมาทำการกินกันเลยนะครับเพื่อนๆข้าวเหนียวร้อนๆมา1ห่อนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลย ขนมจีน ผักนะเครื่องเคียงใส่ เยอะๆนะครับ นี่ครับเนื้อนี่น่าจะหวานฉ่ำมากเลยนะครับเพื่อน คำแรกก็หิวแล้วล่ะ คำใหญ่ เคี้ยวผักนี่ก๊อบก๊อบก๊อบนะครับ หวานครับ หวาน ครับ ไอ้นี่เอาออกนะครับ แต่นี่ มา นี่ให้ดูนะครับเนื้อหวานหวานร้อน ไปเฝ้าเอาเลยครับพ่อค้ากำลังเผาอยู่ ยังไม่สุกดีนี่เพิ่ง 11 โมงนะครับ เต็มปากเพื่อน นี่ก็หวาน ใส่ตัวนี้ก็หวาน ขนมจีนเยอะๆหน่อย ดูแล้วต้องหิวนะเพื่อนๆ หิวนี่แบบจัดเต็มเลยนะ มะเขือนี่ก็เปาะเปาะเต็มปาก มาส่วนนี้ส่วนนี้ อึ๊บ นี่ขอซดเลยนะเพื่อนนะ นี่ครับ ฟินสุดๆ อันนี้บ้างดีกว่าครับ เอาใจพี่น้อง ชาวอีสานไม่พลาดแน่เลยเมนูนี้ สำคัญอยู่ที่น้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มอร่อยมาก มา ทีเลยครับเพื่อนๆ น้ำจิ้มถั่วตัดนะครับเนี่ย อร่อยมาก หยุดเคี้ยวไม่ได้ ต้องต่อครับเพื่อนๆต่อ เดี๋ยวเราคำนี้เราเอาเนื้อตรงส่วนนี้ก็ได้ น่าจะอร่อย ปลานี้เราเลือกไซส์ไม่ใหญ่มากครับไซส์กันเนี่ยตอนนี้กำลังพอดีเนื้อมันกำลังหวานครับ ถ้าไซส์ใหญ่เกินอ่ะมันจะเนื้อมันจะไม่หวานครับ เวลาซื้อครับ นี่ครับน้ำจิ้มถั่วตัด อร่อย มาเราทำการแกะตรงนี้ แกะหนังมันออกก่อนนะครับ แกะหนังส่วนนี้ออกก่อนนะครับเพื่อนๆ นี่ก็อิ่มจุกมากเลยครับ ข้าวเหนียวหนึ่งห่อครับเพื่อนๆ ขนมจีนมาขนมจีนเยอะๆหน่อย มาต้นพงไข่กันดีกว่าครับ คำนี้ฟิต ฝุดฝุดแน่เลยคำนี้ มา คำนี้ขออนุญาตน้ำจิ้มเยอะๆนะเพื่อนๆนะ ปึ๊บโรย โอเค ครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ดูกันมาจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ